นุกกับแป้งนะพออยู่ข้างพลอยอ่ะยังกับลูกกระจอกเลย แต่ฉันว่าพอนุกใส่ก็ดูสวยกว่าพลอยเมื่อวานอีกนะเนี่ย อุ๊ย สาวแว่นว่ะแก คิขุเวอร์ ฉันว่าพลอยมันใส่เหมาะกว่า แกใส่ดูแล้วเหมือนป้า
ทำไมต้องทำตามฉันทุกอย่างอะคิดเองไม่เป็นหรอ
คอยดูเถอะ ฉันจะทำให้พวกแกดู ว่าฉันก็ทำได้ดีกว่ามันเหมือนกัน เฮ้ย เกรดภาษาอังกฤษออกแล้วอะฉันได้ B ด้วย ฉันคิดว่าฉันจะไม่ผ่านแล้ว
โหดีอ่ะฉันได้แค่ C เองวิชาเนี้ย พลอยเกรดวิชาอิงออกแล้วนะแกได้เกรดอะไรอ่ะ
อ้าวเหรอ ฉันยังไม่ได้เช็คเลยอะ ตัดเกรดที่เก้าสิบฉันคิดว่าจะไม่ได้ A ซะแล้วอะ
สมแล้วที่เป็นพลอยอ่ะได้เอทุกวิชาเลยขนาดที่ยากๆอ่ะแกก็ยังได้มาเลยเก่งอ่ะฉันว่านุกเก่งกว่าแกแล้วนะแกอะเก่งกว่านุกอีก
พวกแกก็เก่งเหมือนกันนั่นแหละ เออ แล้วเรื่องที่ฝึกงานอะเป็นยังไงกันบ้าง
ฉันกับนุกก็ไปที่เดียวกันนี่แหละเสียดายแกไม่ได้ไปด้วย
นั่นสิพลอยไปคนเดียวเหงาแย่เลยอะไม่มีพวกฉัน
เอาหน้าฝึกงานแค่สี่เดือนเอง ไม่แน่นะ ตอนทำงานเราจะทำด้วยกันก็ได้
สาธุฉันไม่อยากห่างจากพวกแกเลยอ่ะ
ทำงานได้ดีมากเลยนะ ใบอนุยงอนุญาตก็มาแล้ว อ่ะ นั่นไง แก๊งเพื่อนซีกันมาแล้วเนี่ยพลอย พวกเธอนี่ดีเนาะ เรียนจบที่เดียวกันมา แถมยังมาทำงานที่เดียวกันอีก
ฉันไม่มีวันห่างพลอยหรอกเพื่อนเก่งๆแบบเนี้ยฉันจะเกาะให้แน่นเลย
แกก็พูดเวอร์ไปนะแป้ง นี่เป็นเพื่อนหรือผีเนี่ย จะมาเกาะฉันไม่ปล่อยแบบเนี้ย
เออพลอยออเดอร์คุณวิชัยอ่ะฉันจะส่งให้แล้วนะลงระบบวันนี้เลย
เลิศ
เออวันนี้ฉันลืมชมแกเลยอ่ะพลอยวันนี้แต่งตัวน่ารักอะเนี่ย
ใช่พลอยเขาแต่งตัวเทสดีทุกวันเลย ใส่อะไรก็เข้ากันไปหมด ชุดสวยมากเลย ซื้อที่ไหนเนี่ย ฉันอยากใส่บ้างจัง
ได้เดี๋ยวฉันส่งลิงก์ให้นะ
เอาเป็นตำข้าวโพดขอเผ็ดๆ เปรี้ยวๆเลยนะคะ
เลิศงั้นฉันขอชิมของแกด้วยนะ
ทำไมไม่กินข้าวอ่ะเดี๋ยวก็ไม่อยู่ท้องหรอก
ก็ช่วงนี้ฉันงดแป้ง ฉันกลัวอ้วน
แหมข้าวโพดไม่ใช่แป้งเลยมั้ง ของฉันเอาสเต็กไก่พริกไทยดำค่ะ แล้วก็น้ำส้ม
ฉันเอาสเต็กอกไก่พริกไทยดำแล้วก็น้ำส้มค่ะ
แล้วแกไม่บอกว่าเอาเหมือนพลอยอ่ะจะสั่งซ้ำทำไม
เออจริง ฉันงงมาก
อ้าวเหรอ เมื่อกี้ฉันไม่ได้ฟังอะว่าพลอยสั่งอะไร
เอาแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าด้วยนะคะ
เออนุกงานคุณพิบูลอ่ะเขาขอเพิ่มสินค้าเดี๋ยวแกเพิ่มในใบสั่งให้หน่อยนะ
เลิศ
อุ๊ยพลอยฉันเพิ่งสังเกตชุดแกวันนี้ชุดแกน่ารักมาก
เออพลอยมันน่ารักเนาะฉันเลยอยากจับมันเล่นเกมแต่งตัวตุ๊กตา
พลอยเนี่ยดูเรียบเรียบเหมือนไม่มีอะไรแต่พอนานๆไปแกก็ดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
สมัยเรียนอะผู้ชายเพียบเลยนะดีกรีดาวมหาลัยเลยอะ
แหมพลอยแกก็เข้าใจเลือกคบเพื่อนเนาะสวยเด่นอยู่คนเดียวเลย นุกกับแป้งนะพออยู่ข้างพลอยอ่ะยังกับลูกกระจอกเลย
แกก็เวอร์ไปนิวเยีย
คอยดูเถอะ ฉันจะทำให้พวกแกดู ว่าฉันก็ทำได้ดีกว่ามันเหมือนกัน
โอ้ยฉันหิวแล้วอ่ะเมื่อไหร่อาหารจะมาสักทีเนี่ย
แก พลอยมันใส่ชุดเมื่อวานมาเหรอวะ
นั่นน่ะสิ มันไม่ซักเหรอ พอ
อ้าวนุกเหรอนึกว่าพลอยอะใส่ชุดเดียวกันเหมือนพลอยเมื่อวานเลย
แต่ฉันว่า พอนุกใส่ก็ดูสวยกว่าพลอยเมื่อวานอีกนะเนี่ย
อืมลุคนี้น่ารักมากเลยอะ แล้วนี่แกซื้อชุดร้านเดียวกับพลอยไหมอะ
เปล่า ฉันซื้อไว้ตั้งนานแล้วอะแต่พลอยมันดันเอามาใส่ก่อน มันก็เลยเหมือนฉันเอาไปใส่ตามมันอะ
ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้ดูตามหรอกแกก็สวยไปอีกแบบแป้งถ้าฉันกับแกใส่น่ะจะสวยปะ
อืมฉันว่าไม่ผ่านอะไปทำงานดีกว่าปะ
อุ๊ยสาวแว่นว่าแกคิคุเวอร์
แกไปตัดแว่นมาเหรอพลอยใส่แล้วดูเป็นคุณหนูเลยนะ
ใช่ ช่วงนี้จ้องคอมบ่อยอะตามมาล้าก็เลยไปตัดแว่นดีกว่า
ฉันว่าถ้ากายฝ่ายไอทีเห็นต้องคลั่งรักแกแน่ๆเลย
เออแกเห็นข่าวซื้อรถทิปปะ
เออฉันก็ตามข่าวอยู่นะดังมากเลยล่ะ
หวัดดีนิวเยียแป้ง มาเช้ากันจังเลยนะ
เฮ้ยแกใส่แว่นเป็นเด็กเนิร์ดอีกคนแล้วเหรอ
ดูแล้วเหมือนแว่นแบบเดียวกับพลอยเมื่อวานเลยนะ
ฉันสั่งตัดไว้นานแล้วอ่ะ ก็เพิ่งได้เอามาใส่เนี่ยแหละ
เออฉันว่ามันไม่คืออ่ะแกใส่แล้วมันไม่เข้าอ่ะ
จริง ฉันว่าพลอยมันใส่เหมาะกว่า แกใส่ดูแล้วเหมือนป้า
แล้วสายตาแกมีปัญหาเหรอถึงไปตัดแว่นน่ะ
ฉันสายตาสั้นอ่ะ ก็เลยไปตัดมา
พลอย ไหนแกลองใส่แว่นสิ ฉันอยากรู้ว่าเหมือนนุกไหม
นี่นุกไปตัดแว่นมาเหรอ
อืม ฉันก็ไปตัดตัดไว้อ่ะ นานแล้ว เลิศปะ
แกสองคนนี่ character เหมือนกันเลยนะ
เออ ใช่ไหม หุ่นก็คล้ายๆกัน หน้าก็เหมือนกัน ทรงเดียวกันเลยอะแก
แต่ฉันให้พลอยเต็มสิบนะส่วนนกฉันให้เจ็ดพอ
แต่ถ้าแต่งตัวเหมือนกัน ฉันได้พลอยนะ เพราะทรงพลอยมันดูดีกว่า ว้ายต่างหูใหม่พลอย แกเป็นผู้นำแฟชั่นจริงๆเลย อันนี้มันคอลเลกชันใหม่ แกไปถอยมาแล้วหรอ
ไหนฉันขอดูบ้างสิ
เลิศเนาะแกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ ฉันคิดแคปชั่นไว้แล้ว
ไหน เอามามาฉันถ่ายให้ อุ๊ยสวยมากดูดีต่างหูเลิศ
เฮ้ยนกมันลงรูปอะแต่ฉันว่าคุ้นๆนะนี่
เออ ถ้าโพสแบบเดียวกับพลอยเลยอะ
แคปชั่นเดียวกันกับแกด้วยอะเหมือนแทบทุกอย่าง
อืม ฉันเห็นแล้วแหละ
ฉันว่ามันแปลกๆนะพลอย แกคิดยังไงอะที่นุกมันทำตามแบบแก
เอาจริงๆฉันก็อึดอัดแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ
ตอนแรกฉันก็คิดว่าบังเอิญเหมือนแต่นี่ไม่ใช่อ่ะตั้งใจก๊อปปี้ชัด
ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นแหละ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วอะ
ฉันว่ามันจงใจเลียนแบบแกนั่นแหละ
ฉันว่าจะลองแกล้งมันสักหน่อยอะพวกแก เมื่อวานฉันไปเจอเทรนด์ใหม่มาโคตรเจ๋งเลย
เทรนอะไรหรอพลอย
ก็แฟชั่นใส่รองเท้าข้างละแบบไงกำลังฮิตเลยนะ
ๆจริงดิมีเทรนแบบนี้ด้วยเหรอ
มีสิ ข้างหนึ่งใส่แตะข้างหนึ่งใส่ผ้าใบนี่ไง
เฮ้ยน่าสนนะพลอย เดี๋ยวฉันเอาด้วย
งั้นฉันเอาด้วยฉันไม่ให้แกเด่นคนเดียวหรอกพลอย
อ้าวนุกแกซื้อต่างหูใหม่เหรอ
เออ
ใส่รองเท้าอะไรของเธอเนี่ยนุกก่อนออกจากบ้านไม่ได้เช็คหรอว่ามันคนละข้าง
พวกนี้มันไม่เข้าใจแฟชั่นเอาซะเลย
แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ยนุกใส่รองเท้าคนละข้างบ้าเหรอ
ขึ้นรถเมล์มาไม่มีคนทักหรอ
พวกแกไม่ได้บอกเหรอว่าจะใส่รองเท้าแบบนี้กันอะ
แกคิดจริงๆเหรอว่าการใส่รองเท้าคนละข้างแบบเนี้ยมันเป็นแฟชั่นอะ
นี่แกแกล้งฉันเหรอ พวกแกทำแบบนี้ทำไมอะ
ฉันต่างหากที่จะต้องถามแกแกเป็นอะไรนั่งหนาที่ต้องแต่งตัวเหมือนพลอยอ่ะ
ฉันไปทำอะไรนักหนา ฉันไปล่อใคร ฉันไม่ได้ตามใครซะหน่อย
แกรู้ดีอยู่แก่ใจยังไม่ยอมรับอีกเหรอ
ฉันก็แต่งตัวของฉันแบบเนี้ย มันไปซ้ำใครแล้วฉันผิดเหรอ
มันไม่ผิดหรอกการที่แกจะแต่งตัวเหมือนใครแต่นี่แกพยายามทำตัวเหมือนพลอยทุกอย่างแกทำไปทำไม
ฉันเห็นแกเป็นแบบเนี้ยแล้วฉันอึดอัดมากเลยอะรู้ปะ ฉันถามแกจริงๆนะทำไมต้องทำตามฉันทุกอย่างอะคิดเองไม่เป็นหรอ
ฉันก็อยากให้รู้ไงว่าฉันทำอะไรแบบพลอยอ่ะฉันก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน
แล้วทำไมต้องอยากทำแบบนั้นมีความสุขเหรอ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมพวกแกสองคนถึงชอบเอาฉันมาเปรียบเทียบกับพลอยแล้วฉันก็สู้พลอยไม่ได้สักครั้งอ่ะ เพราะแบบนี้ไงพลอยฉันก็เลยอยากทำให้รู้ว่าฉันก็ทำได้เหมือนกัน
ถึงมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ฉันก็อึดอัดนะนุกทำไมแกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยวะ
แล้วถ้าฉันเป็นตัวเองพวกแกจะเลิกเปรียบเทียบได้ปะ
ฉันขอโทษนะนุกที่ก่อนหน้านี้ฉันพูดไม่คิดเอง
ฉันก็ขอโทษแกเหมือนกันนะฉันไม่คิดเลยว่าแกจะรู้สึกแบบนี้
พวกฉันจะไม่พูดแบบนั้นอีกแล้วนะฉันสัญญา
จริงๆแกก็เป็นคนที่สวยอยู่แล้วนะไม่มีอะไรที่ด้อยกว่าพลอยเลย
ต่อไปเป็นตัวเองนะนุกทุกคนเข้าใจแกแล้วแล้วก็อยากให้แกเข้าใจฉันด้วย
ฉันขอโทษนะพลอยฉันคิดอะไรตื้นๆไปหน่อยอ่ะ
เป็นตัวเองอ่ะดีที่สุดแล้วทุกคนมีความน่ารักเป็นของตัวเอง
โอ้แป้งแกแต่งตัวสวยจังแล้วฉันจะสู้ได้ไหมเนี่ย
แกนี่เลิศกว่าใครเลยนะนิวเยียแซ่บตลอดเลย
ฉันก็อยากแต่งตัวน่ารักแบบแกนะแต่ฉันสู้ไม่ได้อ่ะ
โหนุกลุคนี้เหมาะกับแกมากเลยอะ
ใช่ มีสไตล์เป็นของตัวเองมากเลยอะ
แต่ก่อนฉันก็ชอบแต่งแบบนี้แหละ แต่ไม่ค่อยมีความมั่นใจอ่ะ
แต่งสวยขนาดนี้ไว้ฉันใส่แบบแกบ้างดีกว่า จะได้เป็นคู่หูกัน
ไม่เอา อย่ามาก๊อปฉันนะ นี่มันสไตล์ฉัน
ฉันล้อเล่น ใครจะไปแต่งแบบนี้แล้วน่ารักแบบแกล่ะ เนาะ